เมื่อเจ้าชายสิทธัตถะ มีพระชนมายุได้16 พรรษา พระเจ้าสุทโธทนะ มีรับสั่งให้เสนาอมาตย์ ให้สร้างปราสาท3 หลัง เพื่อเป็นที่ประทับของพระราชโอรสในแต่ละฤดู พระเจ้าสุทโธทนะ ทรงคิดหาวิธีไม่ให้เจ้าชายออกบวช จึงหารือเสนาอมาตย์ เพื่อสู่ขอพระนางพิมพายโสธรา มาอภิเษกสมรสเป็นพระชายาของเจ้าชายสิทธัตถะ เวลาผ่านไป จวบจนกระทั่งเจ้าชายสิทธัตถะ มีพระชนมายุได้29 พรรษา